รยากาศในการอยู่กันของกำลังพลไทยจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามกับคุณอัญชรีอาริยกิจเจริญค่ะ
การเดินทางที่ยาวนานกว่า 10 ชั่วโมงจากกรุงเทพมาจังหวัดภูเก็ตรอบนี้เรียกว่าสุดคุ้ม ได้ค้างคืนบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรอีกแล้ว โดยทีมข่าวมาเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจยิงอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้น ฮาพูนบล็อกวันชาลี ที่จะปฏิบัติการในทะเลอันดามัน โดยยิงจากเรือหลวงตากสิน ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 4 ของการยิงอาวุธปล่อยนำวิถี แต่เป็นครั้งแรกที่ทัพเรือไทยสามารถบริหารจัดการได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งกองทัพมิตรประเทศเหมือน 3 ครั้งที่ผ่านมา โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพและสื่อมวลชนอยู่บนเรือหลวงจักรี ซึ่งเป็นเรือรับรอง และด้วยเหตุที่เรือหลวงจักรีมีขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าเทียบท่าได้ ดิฉันและทีมข่าวจึงต้องนั่งเรือเล็กออกไปหาเรือใหญ่ และนอนค้างบนเรือจักรี 1 คืน ตอนนี้เราอยู่ที่เรือ LCVP นะคะซึ่งเป็นเรือเล็กของเรือหลวงจักรีค่ะเนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เรือหลวงจักรีนะคะ เพื่อที่จะไปดูการฝึก ยิงอาวุธปล่อยน้ำวิถีฮาพูนในวันพรุ่งนี้ค่ะ โชคดีที่เราเดินทางในช่วงฟ้าหลังฝน จึงทำให้การเดินทางพร้อมอุปกรณ์การถ่ายทำต่างๆ ไม่เสียหายมากนัก เมื่อใกล้ถึงเรือจักรี เรือเล็กเริ่มเบาเครื่องเพื่อเข้าจอดเทียบข้างเรือใหญ่ แม้คลื่นลมไม่แรงนัก แต่กว่าจะจอดเรือได้ก็ทุลักทุเลพอสมควร ทีมข่าวและทหารทุกคนต้องปีนบันไดขึ้นเรือใหญ่ ก่อนแยกย้ายเข้าห้องพักที่แยกชายหญิง
กระเป๋าไว้ที่หลังก่อนนะครับกระเป๋าเดี๋ยวกระเป๋าจะระวังหัวนะครับ สองขึ้นเลยครับโอเคครับ ลงศีรษะนะครับ
ปกติเรือหลวงจักรีและเรือลำอื่นๆมีกฎห้ามผู้หญิงค้างบนเรือ แต่ถ้ามีการฝึกก็ต้องได้รับอนุญาตกรณีพิเศษจากผู้บัญชาการทหารเรือก่อน และด้วยบนเรือไม่มีห้องพักหญิง เพราะทหารที่ปฏิบัติงานล้วนเป็นชายทั้งหมด ดังนั้นเมื่อมีสื่อมวลชนหญิง หรือทหารเรือหญิงมาเยือน ก็จะได้พักที่ห้องพยาบาล ซึ่งเป็นห้องใหญ่มีทั้งหมด 12 เตียง 1 ห้องน้ำ แต่รอบนี้มีดิฉันเป็นสื่อผู้หญิงคนเดียว จึงต้องนอนเดี่ยว แอบรู้สึกวังเวงเล็กน้อย เพราะมีเรื่องเล่าขานต่อกันมาว่าอาจมีสิ่งลี้ลับ เนื่องจากเรือจักรีเคยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิ แต่สุดท้ายก็ต้องข่มตานอน เพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และการเตรียมรับมือกับภารกิจในวันรุ่งขึ้น สำหรับห้องนอนของช่างภาพเป็นเตียงนอน3ชั้น ส่วนทหารบางคนที่ไม่ใช่กำลังพลของเรือลำนี้ ก็ต้องนอนห้องผู้ประสบภัย และใช้ห้องน้ำรวม
ดูก่อนดูก่อน
บนลันห้อง
เอางี้พี่ผม
บนลันห้อง
น้องคนกลาง
ผมบนสุดก็ได้
ใครดิ้นครับรัดเข็มขัดนะครับ ตัดตะขอ เอาไม่งั้นเดี๋ยวตกเตียงครับชั้นบนนะ
ของเอาไว้นี่ก็ได้
ครับของไว้ในตู้ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
อะไร
นอกจากนี้ตามทางเดินบนเรือไปห้องต่างๆ หรือบันไดขึ้นลงจะมีพื้นที่เล็กและแคบ เพื่อประโยชน์การใช้สอยให้คุ้มค่าที่สุด รุ่งสางของอีกวันพวกเราทั้งทหารและพลเรือนรีบเร่งรับประทานอาหารก่อนจะเริ่มทำงาน รอบนี้จัดให้สื่อทานที่ห้องพันจ่าซึ่งเป็นห้องสำหรับทหารยศพันจ่าต้องบอกว่าบนเรือจะมีห้องอาหารแยกสำหรับพลทหารจ่าและนายทหาร ถัดไปข้างๆมีห้องครัวขนาดใหญ่พ่อครัวและลูกมือเตรียมอาหารทั้งวัน เพื่อรองรับกำลังพลทั้งเรือที่สลับกันเข้าเวรในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งอาหารบนเรือนั้นรสชาติดีทีเดียว แต่ถ้าใครอยากทานขนมนมเนย น้ำอัดลม ก็ต้องลงบันไดข้างห้องครัวไป1ชั้น จะเจอสภาเรือ ซึ่งเหมือนร้านขายของชำบนบกนี่แหละ แต่ราคาถูกกว่า ใครหิวช่วงไหนก็แวะมาได้ ลูกชิ้นไส้กรอกชีสนึ่งรอไว้แล้ว เนื้อย่างก็มีขาย กลิ่นหอมฉุยลอยขึ้นมาถึงชั้นบน วางขายไม่กี่นาทีหมดเกลี้ยง ร้านเปิดตี 5ถึงตี 2ของอีกวัน นอกจากนี้ยังมีห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนสย่อมๆ ให้กำลังพลได้ผ่อนคลายยามว่าง เพราะการทำงานบนเรือเป็นเวลานานๆ ไม่ได้กลับขึ้นฝั่ง ประกอบกับโทรศัพท์มือถือไม่มีสัญญาณ ก็ต้องมีอะไรมาทดแทนบ้าง และนี่คือชีวิตความเป็นอยู่บนเรือหลวงจักรี จะบอกว่าสบายก็อาจจะใช่ แต่ไม่ใช่กับทุกคน ที่สำคัญต้องอดทนให้ได้กับความโคลงของเรือ เพราะการเดินทางมักเจอคลื่นลมเป็นเรื่องปกติ แต่หากวันไหนเจอพายุฝนตกหนัก บอกได้คำเดียวว่าเมาเรือแน่นอน บางคนถึงกับทำงานไม่ได้ ถ้าไม่เคยชิน
ช่วงหน้ากลับมาติดตามถึงปฏิบัติการการยิงฮาพูนบล็อกวันชาลี แล้วกลับมาค่ะ
เตรียมการต่อตีเป้าเรือผิวน้ำข้าศึกหมายเลข 5035 ในแบริ่ง 337 ระยะ 55 ไมล์ด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนจำนวน1ลูก
การยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นแบบฮาพูน Block One Charlie จากปฏิบัติการในทะเลอันดามันโดยยิงจากเรือหลวงตากสินแต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพและสื่อมวลชนจะอยู่บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่เดินเรือคู่ขนานกันอยู่แล้วและก่อนที่คณะของผบ.เหล่าทัพจะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มาลงจอดที่ลานฮอบนเรือสื่อมวลชนก็มารอถ่ายภาพแล้วและต้องสวมเสื้อกั๊กสีน้ำตาลหรือเสื้อชูชีพนั่นเองเพื่อความปลอดภัยเพราะทันทีที่ฮอใกล้ลงจอดบอกได้คำเดียวว่าแทบปลิว ซึ่งเสื้อชูชีพนี้มีน้ำหนักพอสมควรพอจะช่วยได้บ้างแต่สำหรับตัวดิฉันเกือบปลิวเพราะน้ำหนักตัวน้อยทีมงานและพี่ทหารต้องมาช่วยจับไว้
ตรวจพบเป้าคาดว่าจะเป็นเรือผิวน้ำข้าศึกในแบริ่ง 337 ระยะ 55 ไมล์
ควบคุมลิงก์ไปทำการตรวจสอบเป้าในแบริ่ง 337
ถึงเวลาใกล้ยิงจรวดฮาพูนต่างพากันไปรอบนดาดฟ้าทัศนะของเรือซึ่งอยู่ใกล้กับสะพานเดินเรือที่คณะผบ.เหล่าทัพอยู่กันโดยในนั้นจะมีจอภาพให้เห็นชัดมากขึ้นส่วนเรือหลวงตากสินแม้จะอยู่ห่างออกไปแต่ยังมองเห็นด้วยสายตาและแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ที่ทุกคนตั้งใจรอก็มาถึงแต่ถ่ายภาพกันไม่ทันเพราะเดิมทีได้รับแจ้งว่าจะยิงฮาพูนเวลา 9:59 น.แต่เลื่อนเวลายิงเร็วขึ้น 3 นาทีเป็น 9:56 น.ส่วนเสียงตามสายที่ประกาศทั่วเรือเงียบกริบแต่ทุกคนในสะพานเดินเรือรับทราบและได้ยินเวลานับถอยหลัง
ปล่อยนำวิถีฮาพูนความไร้2ยิง
5 4 3 2 1 ยิง
เพราะดีที่ช่างภาพตาไวมือไวเห็นควันพุ่งออกมาก็รีบกด record ทันที ส่วนคนอื่นๆได้แต่มองตาปริบๆ
เฮ้ยเอายิงไปแล้ว
ดิฉันเองก็ตั้งใจจะเปิดหน้าในช่วงที่ยิงฮาพูนพอดีเพื่อให้ได้อยู่ในโมเมนต์ประวัติศาสตร์แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดต้องบอกว่าการทำสกู๊ปฝึกต่างๆไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะพอทราบรายละเอียดบ้างแต่ถึงเวลาก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าการทำสกู๊ปหรือว่ารายงานพิเศษของการฝึกต่างๆไม่ว่าจะเหล่าทัพไหนนะคะมันจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมออย่างเช่นการฝึกในครั้งนี้แล้วก็ก่อนยิงจะมีการแจ้งเตือนนับถอยหลังอะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมายิงผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการนับหรือแจ้งเตือนอะไรก็เลยทำให้ช่างภาพทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะ record ภาพได้ทันหรือถ้าทันก็จะแบบเป็นช่วงปลายๆไปแล้วที่ยิงออกไปแล้วอะค่ะมันก็จะเป็นความเรียวที่บางทีเราก็บอกอะไรคุณผู้ชมไม่ได้เหมือนกันว่าเราตั้งภาพสวยหรูเอาไว้แล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่เราก็ต้องพยายามปรับแก้หรือทำให้ได้ตามสถานการณ์เฉพาะหน้าที่มีอยู่ค่ะ ข้ามไปดูการยิงอาวุธทางยุทธวิธียิงเป้าอากาศยานและเป้าพื้นน้ำที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ทีมข่าวได้เก็บภาพในช่วงวันซ้อมเพราะวันจริงยังอยู่บนเรือหลวงจักรีขณะที่ผบ.เหล่าทัพปิดจ็อบแรกก็ขึ้นฮอมาต่อภารกิจนี้ ก่อนทำการยิงมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ซึ่งอาหารจัดตามเครื่องสังเวยพื้นที่นี้ไม่มีหมูเพราะเจ้าที่เป็นมุสลิม
วันนี้เป็นการซ้อมเสมือนจริงครับเป็นการซ้อมใหญ่ครับจะมีการยิงอัดฐานแล้วก็เป็นการยิงตามลำดับพิธีครับก่อนที่มีการยิงจริงวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วพวกนี้เราจะยิงจริงยังไงมีกรรมวิธียังไง
พรุ่งนี้ก็จะยิงต่อเป้าอากาศยานใช้เป้าเครื่องบินเล็กครับในการเป็นเป้าแล้วก็ ใช้ช่วงเวลายิงมันจะมีการสลับการยิงระหว่างปืนรักษาฝั่งครับขนาด155มิลลิเมตรกับปืนพลอ37มิลลิเมตรครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ในส่วนของ ประเภทของข้าศึกมันเป็นการ ทบทวนความรู้ครับฝึกความชำนาญครับให้กำลังพลของกองทัพเรือของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งครับ มีความพร้อมที่จะสามารถปฏิบัติการรบเมื่อมีเหตุที่ต้องมีสถานการณ์ในการป้องกันประเทศจริงครับ
อ๋อ
การฝึกกองทัพเรือเป็นการฝึกที่สำคัญครับ เป็นการทบทวนมีการออกระบบจริงมีการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงเพราะฉะนั้นจะเพิ่มทักษะและความชำนาญให้กับกำลังพลเป็นอย่างมากครับ
เหมือนกับคำนิยามที่ว่าฝึกยังไงรบอย่างนั้น
ครับใช่ครับ
แค่ซ้อมเสียงยังดังสนั่นทั่วหาด หูอื้อกันไปหมด เพราะเราอยู่ใกล้ยุทโธปกรณ์ ทั้งปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 37 มิลลิเมตร ปืนใหญ่วิถีโค้ง ทั้งแบบลากจูงและแบบอัตราจร ATMG
ด้านหลังนี้เป็นการซ้อมปรับฐานยิงของปืนต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งขนาด 37 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกกองทัพเรือ 64 ในภาคของการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ คุณผู้ชมมาดูปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรของกองทัพเรือนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เกิดขึ้น อันนี้อยู่ในสังกัดของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ เป็นปืนใหญ่อัตราจรคำว่าอัตราจรหมายความว่าเป็นในลักษณะของรถนะคะ ที่มีปืนติดตั้งพร้อม แล้วก็เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะถอยทัพหรือว่าถอนกำลังออกไปได้จากพื้นที่ทันทีนะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ยังเป็นปืนรุ่นเก่าอยู่ จะเห็นว่านี่เขาเรียกว่าปืนลากจูง ก็คือเวลามาเนี่ยจะต้องมีรถลากพาปืนมานะคะ แล้วก็พอมาถึงที่หมายเราก็ต้องตั้งจุดก่อน แล้วก็มีการ ยึดกับพื้นอย่างที่เห็นเพื่อที่จะให้มีความ แข็งแรงก่อนที่จะยิงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแต่ว่าลักษณะการทำงานก็จะคล้ายกันเพียงแต่ว่าแบบรุ่นที่เราพาไปดูอันแรกอันนั้นจะเป็นกึ่งออโต้ซึ่งสามารถทำงานในระบบอัตโนมัติได้ดีกว่า อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ที่ยังจะต้องใช้กำลังคนบรรจุอะไรอีกหลาย ๆ อย่างค่ะ
สำหรับกระสุนที่เห็นนี้ 1 ลูกน้ำหนัก 50 กิโลกรัมเลยทีเดียว ยิงเสร็จฝุ่นกระจายแบบนี้ ทหารที่มาฝึกส่วนนี้พักตามป่าตามเขาอย่างที่เห็น ถือเป็นเรื่องปกติแม้ไม่สะดวกสบาย แต่ก็เป็นความเคยชินที่พวกเขาต้องพบเจออยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าฝนตกลงมาก็คงเละเทะพอสมควร ณรงค์กรสุบงกฎและปิยพัฒน์เลิกอาสาถ่ายภาพ อัญชลีอริยกิจเจริญ ตัวจริงสนามข่าว รายงาน